พี่น้องเอ๋ย สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าได้เพแตกม้างคือน้ำถูกข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่า ตกลงมาจากฟ้า ไหลโฮมโฮงอยู่หนองเด้อพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อช่องคุณยายสายเลาะเด้อค่ะ คำว่าเลาะนี่เป็นภาษาอีสาน ตามความหมายแล้วนี่แปลว่า เลียบหรือชิดตามแนวว่าซั้น แต่คนอีสานก็มักสิเข้าใจว่าเป็นการเลาะ เป็นการเที่ยวไปเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้ คุณยายเป็นคนชอบเลาะเด้อค่ะ ชอบไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็อยากสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันนะคะ ก็เลยบันทึกภาพบันทึกคลิปเอาไว้มาให้เบิ่งเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ หรืออยากสิให้คุณยายไปเลาะทางใดก็ลงคอมเมนต์ไว้เลยเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้คุณยายสิพามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานอยู่วัดเจดีย์มหามงคลบัวเนาะค่ะ วัดเจดีย์มหามงคลบัวเนี่ยตั้งอยู่ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ก็ตามที่เราเคยได้รับฟังประวัติของท่านเนาะค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเผยแผ่ธรรมะ แล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน ที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงตามหาบัวเนาะค่ะ ค่ะภาพที่เห็นนี่สิเป็นองค์เจดีย์ด้านหน้าเด้อค่ะ พอเราย่างเข้ามาทางในนี่ก็สิมองเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ด้านหน้านี่ก็สิเป็นสระน้ำ น้ำใสมีปลามีหยังมากมายเลยค่ะนี่ บรรยากาศดีร่มรื่น มีปลาหลากหลายชนิด มีอาหารสำหรับให้ปลานำเด้อค่ะ บริเวณโดยรอบนี่ก็สิเป็นสนามหญ้าเนาะค่ะ มีปลูกต้นไม้ ต้นไม้ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะคะ แต่มองดูนี่เขียวขจีสวยงาม แล้วก็ทางหน้านี่สิเป็นลาน ลานกว้างขวางสามารถจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้อย่างดีเลยล่ะค่ะนี่ อันนี้คือองค์เจดีย์ทางด้านทิศตะวันตกเนาะค่ะ แล้วก็สิมีห้องน้ำสะอาดสะอ้านแบ่งชายหญิงนำเด้อค่ะ งามแรงค่ะ เดี๋ยวเบิ่งนี่ร่มรื่นเขียวขจี โดดเด่นเลยล่ะค่ะ ท่านผู้ชมก็ชมตามไปด้วยเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ ก็สิมีช่างมีหยังมาทำงานอยู่เบิดมื้อล่ะค่ะนี่ ช่วงนี้เงียบก็สิมีนักท่องเที่ยวมาเบิ่งอยู่ประปรายเนาะค่ะ ถ้าต้นไม้ใหญ่ขึ้นนี่ก็สิร่มรื่นพอสมควรนะคะ งามแรงค่ะ อยากให้มาเห็น อยากให้มาเบิ่งค่ะ เงียบสงบ ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นบ้าน ไอ้เรือนไทย คล้ายๆสมัยเก่าเด้อค่ะ เป็นไม้ทั้งหลังเลยค่ะ ใต้ถุนสูง อากาศเย็นสบาย ก็คงสิเอาไว้จัดกิจกรรมทางศาสนาล่ะค่ะ เย็นเย็นเย็น ตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณด้านหลังเด้อค่ะ ก็สิมีลักษณะเหมือนบ้านสองหลัง อาจสิเป็นกุฏิสำหรับให้พระภิกษุเพิ่นได้จำวัดก็ได้เด้อค่ะนี่ บรรยากาศร่มรื่นดีอีหลีค่ะนี่ เจดีย์มหาบัวนี่เป็นเจดีย์เดียวที่ได้รับอนุญาตจากท่านหลวงตา ที่ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เด้อค่ะ ท่านได้มาดูการถมที่วางศิลาฤกษ์และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยตัวท่านเองเด้อค่ะ เจดีย์นี่สิแบ่งเป็นสี่ชั้น ชั้นล่างสุดนี่สิเป็นห้องอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านไทยอีสานนะคะ เก็บไว้เป็นลักษณะเซิร์ฟเวอร์ สามารถฟังได้ทุกเพลงเด้อค่ะ แล้วก็ชั้นที่สองเป็นห้องสมุด ซึ่งได้รวบรวมหนังสือธรรมะที่แต่งโดยท่านหลวงตามหาบัว มีไว้สำหรับแจกแล้วก็สำหรับอ่านในห้องสมุดเด้อค่ะ แล้วก็ในชั้นนี้นี่สิมีห้องฟังธรรมะของหลวงตา ซึ่งรวบรวมการเทศน์ของหลวงตาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปัจจุบันเด้อค่ะ แล้วก็ชั้นที่สามเป็นรูปเหมือนของหลวงตา แล้วก็เป็นที่นั่งภาวนาสำหรับผู้ต้องการความสงบเด้อค่ะ ชั้นที่สี่นี่เป็นชั้นบนสุด เป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน รูปเหมือนของหลวงปู่เสา แล้วก็หลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว แล้วก็หลวงปู่หล้าเด้อค่ะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างปิดปรับปรุงเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งทางในเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเด้อค่ะ ก็อยากให้มาเบิ่งมาพบมาพ้อด้วยตัวเองเด้อค่ะ งามอีหลีเด้อค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ